สวัสดีครับ Hobby Channel นะครับ วันนี้จะมา present ตัวเครื่องนะครับ ตัว Android Box นะครับ ที่ทางผมเอามาแปลงนะครับ ให้สามารถเล่นเกมในยุค 90 นะครับ ได้หลายๆคอนโซลนะครับ ในเครื่องเครื่องเดียว เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าสามารถเล่นอะไรได้บ้างนะครับ อันดับแรกนะครับจะเป็น Playstation นะครับ ข้างในก็ลงเกมไว้ประมาณหนึ่ง นะครับ แล้วก็ PSP นะครับ เกมที่ลงไว้ ต่อไปก็จะเป็นMultiple Arcade นะครับ เครื่องเกม Arcade นะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็น Pc-Engin นะครับ แล้วก็ Pc-Engin-CD ต่อไปก็เป็น Pc-Engin นะครับ อีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ Super Graphic แล้วก็ เครื่อง Famicom นะครับ ต่อไปก็จะเป็น Super Famicom นะครับ นะครับ แล้วก็ MegaDrive โอเคแล้วก็ Sega Saturn นะครับ แล้วก็ Dreamcast นะครับ เครื่องนี้ก็สามารถเล่นได้เช่นกัน แล้วก็ Naomi นะครับ บอร์ด arcade อีกตัวหนึ่งนะครับ เกมของเครื่องนี้ก็จะเอาไปทำลงกับ Dreamcast ซะส่วนใหญ่นะครับ โอเค แล้วก็วนมานะครับ NeoGeo-CD นะครับ เกมก็จะลงไว้ test ประมาณนี้ Playstation นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ถ้า สนใจติดต่อทักมาได้นะครับ เดี๋ยวแจ้งราคาให้ทราบครับ โอเค ขอบคุณครับ